ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัย หรือเพราะเหตุนี้ทำให้นาตาลี และน้องนาตาชาติดโควิด อีกหนึ่งครอบครัวที่แพ็คกระเป๋าไปพักผ่อนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว 2564 สำหรับครอบครัวของนาตาลี เจียรวนนท์กับฟุกเกิกพลที่พาน้องนาตาชาไปเปิดหูเปิดตาที่ต่างประเทศครั้งแรก แต่ต่อมาก็ทราบว่าทางด้านนาตาลี และน้องนาตาชาติดโควิด-19 ที่ต่างประเทศ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วง แสดงความห่วงใยกันเป็นจำนวนมาก แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าดูจากสถานที่เที่ยวแล้วก็เสี่ยงเยอะนะคะ อันนี้ก็พูดไม่ได้ เพราะคุณตัดสินใจเอง แล้วว่าแล้วต้องติด เห็นคลิปที่ไปเที่ยวเครื่องเล่น ไม่ใส่แมสเลย ขอให้หายไวๆนะคะ ทางด้านนาตาลีก็ได้ออกมาตอบทันทีว่าก่อนติดไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ หลังติดจึงพาลูกไปเที่ยวช่วงที่มีภูมิธรรมชาติ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะ ทางเราก็ขอแสดงความห่วงใย ขอให้หายไวๆนะคะ